กลับมาใช้สถานะโสดอีกครั้งแล้วนะคะสำหรับพระเอกสายติดอย่างหนุ่มแน็กชาลีนะคะเรียกได้ว่าคุณผู้ชมคะณตอนนี้เองนะคะชื่อของหนุ่มแน็กชาลีได้รับความสนใจนะคะจากชาวเน็ตรวมถึงแฟนคลับที่ติดตามเจ้าตัวอยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะคะเพราะก็เป็นที่รู้กันดีแหละคุณผู้ชมคะสำหรับกระแสข่าวดราม่าก่อนหน้านี้ที่เจ้าตัวได้ออกมาไลฟ์สดนะคะประกาศแยกทางกับอดีตแฟนสาว tiktoker ชาวเกาหลีใต้อย่างสาวกามินนะคะก็ทำเอาชาวเน็ตนะคะแฟนคลับชาวไทยที่ติดตามคู่ของหนุ่มแน็กแล้วก็สาวกามินเนี่ยต่างใจหายอยู่ไม่น้อยเพราะต้องบอกเลยนะคะว่าหนุ่มแน็กชาลีกับสาวกามินเองนะคะก่อนหน้านี้ทั้งสองคนเนี่ยก็เป็นคู่จิ้นกันซึ่งจากคู่จิ้นในวันนั้นนะคะก็สู่คู่จริงในวันนี้แต่ว่าความรักของทั้งสองนะคะก็ไม่สามารถเดินทางต่อไปได้แล้วนะคะจึงได้มีการประกาศยุติความสัมพันธ์กันเกิดขึ้นคุณผู้ชมและนอกเหนือจากนี้นะคะทั้งทางด้านฝั่งของหนุ่มแน็กรวมถึงสาวกามินนะคะก็ได้ออกมาไลฟ์สดชี้แจงในมุมของใครของมันไปเป็นที่เรียบร้อยซึ่งหลังจากที่ทั้งคู่ได้มีการออกมาไลฟ์สดแล้วนะคะชาวเน็ตเนี่ยต่างก็เข้าไปคอมเมนต์นะคะแสดงความคิดเห็นกันอย่างเยอะแยะมากมายด้วยเช่นกันทีนี้นะคะข้ามมาที่เรื่องราวความโสดของหนุ่มแน็กชาลีในตอนนี้กันบ้างค่ะคุณผู้ชมก็คือว่านะคะมีอีกหนึ่งสาวที่ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โหแฟนคลับนะคะชาวเน็ตต่างเชียร์ต่างจิ้นอยู่ไม่น้อยซึ่งสาวคนนี้เชื่อว่านะคะคุณผู้ชมเองน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่บ้างแล้วแหละสำหรับสาวขุยอันนะคะคุณผู้ชมซึ่งหากใครที่ได้ติดตามเรื่องราวของหนุ่มแน็กแล้วก็สาวขุยอันก่อนหน้านี้ก็จะเห็นแหละค่ะว่าทั้งสองคนนะคะเคยมีการออกมาไลฟ์สด พี เค ด้วยกันหลายต่อหลายครั้งแล้วนะคะซึ่งนี่แหละค่ะกระแสความจิ้นใหม่นะคะจึงเกิดขึ้นในทันทีนะตอนนี้หลังจากที่หนุ่มแน็กของเรากลับมาโสดอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งนี่เลยค่ะคุณผู้ชมสาวขุยอันนะคะเธอได้ออกมาไลฟ์สดแล้วค่ะชาวเน็ตนะคะแฟนคลับโอ้โหต้องบอกเลยว่าตาดีเป็นอย่างมากได้เป็นโฟกัสนะคะที่คอมเมนต์ของหนุ่มแน็กชาลีซึ่งหนุ่มแน็กเองเจ้าตัวเนี่ยก็ไปคอมเมนต์นะคะบอกว่าแน่ทำไรกันนะคะโอ้โหคุณผู้ชมคะช็อตดังกล่าวนี้เลย เอฟ ซี แฟนคลับนะคะชาวเน็ตถึงขั้นวงกลมสีแดงไว้กันเลยนะคะและก็ได้มีการเอามาโพสต์ลงช่องทางโซเชียลอีกด้วยงานนี้บอกเลยนะคะว่าโอ้โหแฟนๆนะคะพายเรือกันฉ่ำเลยแหละคุณผู้ชมบางคนเนี่ยก็บอกนะคะว่าวายเมื่อวานชาลีไลฟ์คนก็แท็กขุยอันนะคะอาการแม่ทัพเริ่มดีขึ้นแล้วนั่นแน่นะคะเราน่ะมาทำอะไรชาลี ลูกทัพนะคะมาคอยนานแล้วแม่ทัพเพิ่งเข้ามา แล้วก็ไม่หมดเพียงเท่านี้ยังมีคอมเมนต์อื่นๆนะคะ ตามมาอีกเหมือนกัน ทั้งบอกนะคะว่าตะกี้เราก็ดู ซี อี โอ อยู่นะแต่ไม่ทัน อ้าวท่านแม่ทัพฟื้นแล้วเหรอ มาช้าแต่มานะแม่ทัพกล่าวนะคะ แล้วก็ยังมีคอมเมนต์อื่นๆอีกเยอะแยะมากมายด้วยเช่นกันนะคะ คุณผู้ชมค่ะที่ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์ถึงเรื่องราวของหนุ่มแน็กชาลีแล้วก็สาวขุยอันในครั้งนี้อะค่ะ